อาจจะต้องมีการ cover buy กลับขึ้นมาด้วย อาจจะต้องมีการ cut loss หรืออะไรสำหรับใครที่มีการลงทุนอีกด้านหนึ่งเอาไว้นะครับ วันนี้กลับขึ้นมายืนใน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แล้ว จะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกันในช่วง Gold Outlook by YLG ครับ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
อยู่กับคุณธิพานววัฒนทรัพย์นะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Future ครับ สวัสดีครับคุณธิพาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทยุค่ะ
ปรากฏว่าทะลุแนวต้านตรง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก เหรียญที่เป็นแนวต้านระยะสั้นขึ้นมาแล้ว อย่างนี้ทำยังไงดีครับคุณธิพา
ก็ตอนนี้ก็ก็ตอนนี้ก็ต้องถือว่าต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ในการลงทุนแล้วนะคะคุณยุทธเพราะว่าถือว่าสามารถผ่านระดับที่สำคัญก็คือระดับประมาณสัก
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้
ครับ
ก็ตอนนี้เองก็ยังแนะนำนักลงทุนว่าถ้ามีการย่อตัวลงมานะคะ อย่าง
ครับ
คืออย่างเมื่อคืนเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเร็วมาก พอทะลุที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ กว่าๆก็ภายในไม่เกิน สิบ นาทีก็ขึ้นมาถึงประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าได้เลยนะคะ
ครับผม
ก็ถือว่าช่วงนี้หลังจากนี้ไปก็แนะนำว่าถ้ามีการย่อตัวลงมานะคะก็เป็นทยอยสะสมค่ะ
ครับ
แล้วก็ค่อยเทขายทำกำไรโดยที่แนวต้านด้านบนอันแรกนะคะ
อืม
ก็คือที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า เหรียญค่ะ
ครับครับ ก็คือแนวรับเดิมสมัยก่อนที่เคยรับแข็งแกร่งอีกจุดหนึ่งคือ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ตอนนี้ก็กลายเป็นแนวต้านไปแล้วจุดนั้น
ใช่ใช่แล้วค่ะก็คือตอนนี้เองก็ใครที่มี
ครับผม
short position อยู่ ก็จะแนะนำว่าถ้าเกิดว่ายังปิดไม่หมดนะคะแล้วก็ถ้ามีการย่อตัวลงมา
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าระดับที่น่าจะเป็นไปได้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ น่า น่าจะย่อลงมาแค่ไม่ไม่เยอะมากนะถ้าย่อลงมาก็ต้องพยายามเคลียร์ปิด แล้วก็ต้องเริ่มถือเป็นฝั่ง long position แทนได้แล้วนะเพราะว่า
ครับผม
คือพอขึ้นมาขนาดนี้ก็เป็นไปได้ว่าก็น่าจะกลับมาสู่สถานการณ์เอ่อ
ปกติอีกรอบหนึ่ง
เอ่อเป็นเป็นภาพใหญ่เป็นภาพขึ้นต่อเนื่องค่ะ
อ่าฮะก็ถือว่าปรับฐานจบไป เพราะว่าก่อนหน้านี้ YLG ก็มีมุมมองเหมือนกันว่าปรับฐานประมาณสักร้อยเหรียญหรือว่าร้อยกว่าเหรียญตรงนั้น ซึ่งซึ่งผ่านไปแล้ว
ค่ะใช่ค่ะก็ก็ถือว่าถือว่าจบแล้ว
รอบ
ถ้าเกิดว่าอาจจะเห็นตามอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญค่ะ
อืมนะครับผม แต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดดูจากเส้นกราฟคุณธิพา มันจะมีแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งใกล้ๆเนี้ยตรง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ตรงนี้มีนัยยะไหมครับเนี่ย วันนี้เป็นไฮด้วย
ก็ ค่ะ ก็ถือว่าสำคัญเหมือนกันนะคะ ตรงนั้นที่จุดที่
ครับ
YLG มองคือ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก เหรียญนะคะคุณชยุทธแต่คือเรามองว่ามันเอ่อมันเบรกไอ้จุดสำคัญที่
ครับผม
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าขึ้นมาแล้วใช่ค่ะ
สี่สิบหกขึ้นมาแล้วอ่าครับ
ก็คือระดับนี้ยังไงคือโดยรวมยังไงก็ยังมองเป็นบวกแล้วใช่ค่ะคือตอนนี้ถึงถ้าย่อลงมาก็อาจจะย่อได้ไม่เยอะมากนะ
น่าจะผ่านได้ อืม ครับผม เมื่อวานนี้ตัวเลขเศรษฐกิจมันออกมาไม่ดีมากเลยเหรอครับ
ค่ะ
ทำไมแหมทองขึ้นเยอะเลย
ก็ไม่ใช่นะคุณชยุทธ ตัวหลักเลยที่ที่ที่ได้คุยกับทางซัพพลายเออร์ต่างประเทศนะคะบอกว่าคือมันเอ่อมันมีบาง
ครับ
hedge fund ที่คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนในตลาดเรามองเป็น short กันหมดเลยที่เรามองว่าทองจะลงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็มีคนที่เปิด short position มาเยอะมาก
ครับ
แล้วพอเมื่อวานนี้มีมี hedge fund รายใหญ่อยู่ประมาณรายหนึ่งที่ที่เริ่มก่อนก็คือหลังจากที่มี
ครับ
short position เยอะก็เลยเหมือนกับ cover short ขึ้นมา
กลัวเดี๋ยวจะปิดไม่ได้ก็เลยชิงปิดซะก่อน
ก็คือเหมือนปิดแล้ว ใช่ ใช่พอพอปิดเสร็จแล้วพอมัน rebound ขึ้นมาถึงเลเวลประมาณสักพอทะลุ สี่สิบสองเมื่อวานนี้จริงๆเลเวลแรกของมันคือ
สี่สิบห้าครับผม
สี่สิบสอง พอทะลุ สี่สิบสอง ทุกคนก็เลยเป็นกลายเป็น follow buy มันก็เลยเป็นการดันขึ้น
อ๋อเป็น panic buy กลับเข้ามาด้วยอ่าฮะ
มา ค่ะก็เลยเลยมองว่าตอนนี้ก็เลยเหมือนกับหลายๆคนที่เคยมี short อยู่ก็ค่อนข้าง cut loss ปิด short กันไปแล้วเพราะว่าเพราะว่าเหมือนเหมือนกับเทรนด์มันก็เปลี่ยนทุกคนก็เริ่มเปลี่ยน
อืม
position มาแล้วมันก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ support บวกสำหรับราคาทองคำแต่จริงๆแล้วคืนนี้ก็มีตัวเลขตัวหนึ่งคือ non farm payroll นะคะคือ
ครับผม
คือซึ่งเชื่อว่าตัวเนี้ยมันก็น่าจะส่งผลลบกับทองคำ
อืม
คือวันพุธก็จริงๆแล้วส่งผลลบกับทองคำวันพฤหัสก็ส่ง
คือตัวเลขดีก็จะส่งผลลบกับทองคำ
ใช่ใช่ค่ะคือตัวเลขมันคือน่าจะสอดคล้องกับตัว
อืมครับ
เอ ดี พี เพราะว่า เอ ดี พี เนี่ยการจ้างงานนอกภาคเอกชนตัวเลขมันออกมาค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้เยอะใช่ไหมคะ
ครับผม
ดังนั้นเราก็เลยมองว่าตัวที่เป็นเอ่อ non farm payroll คืนนี้เองก็น่าจะออกมาแล้วก็น่าจะส่งผลดีกับเศรษฐกิจแล้วก็น่าจะเป็นลบกับทองคำแต่แต่ก็ต้องดูอีกครั้งนึงว่าสุดท้ายแล้วตลาดจะจะจะรับกับตรงนี้มากแค่ไหนเพราะว่า เพราะว่าอย่างก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันในสองวันที่ผ่านมาที่ข่าวออกมาดีแต่ว่าราคาทองกลับลงไม่เยอะ
อืมครับผม แต่ว่าภาพใหญ่ก็ยังไม่ผิดนะครับเพราะ YLG ก็ยังมองว่ากลางถึงยาวยังไงทองน่าจะมีกลับขึ้นมาอยู่แล้ว
ยังยังไงก็ยังขึ้นอยู่ดีใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้กลยุทธ์ระยะสั้นแนวรับแนวต้านอีกสักทีหนึ่งในฝั่งของ Gold Future นี่มันจะเทียบมาเป็นสักกี่บาทนะครับคุณธิภา
ก็สำหรับ Gold Future เองใช่ไหมคะเอ่อก็อยากจะให้ดูเป็นอยากจะให้ดูเป็น
ครับผม
spot ด้วยเหมือนกัน
อ๋อครับผม
เพราะว่าเพราะว่าตัวเลขจะค่อนข้างค่อนข้างแน่นอนกว่าเพราะตัว
อ๋อแม่นกว่าอ่าผมต้องมีค่าเงินด้วย
Gold Future บางครั้งมันจะมีตัวติดตัวพรีเมียมตัวอะไรขึ้นมาด้วยอะค่ะ
อ่าฮะครับผม
ค่ะบางครั้งบางครั้งพอราคาขยับขึ้นแต่พรีเมียมดันไม่ขยับยังยังล็อกไว้อยู่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแต่ถ้าเราจะดูเป็นเอ่อเอาเอาเป็นทั้ง
อ่าอ่าครับผม ครับผม
spot และ Gold Future เลยนะคะนะคะ
อืมอืมครับผม
ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของ Gold Future เนี่ยแนวรับก็คือที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ซึ่งถ้าเห็นแถวๆนั้นให้ทยอยสะสมได้
ครับผม
แล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัว Gold Future ตัว Series G ก็คืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย
ครับผม
แถวๆนั้นก็ได้ค่ะแต่คือจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึงก็ก็ยังแนะนำว่าช่วงนี้ย่อลงมาให้เริ่มทยอยสะสมอย่างเดียวได้เลยถึงถ้า
อ่าฮะ ได้ครับ
มันหลุดลงไปถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญยังไงแถวๆนั้นก็ยังต้องทยอยสะสมคือตอนนี้ต้องเป็นย่อแล้วซื้อเพื่อเพื่อไปทำกำไรด้านบนค่ะ
อืม ครับผมอย่างเวลาเรามีแนวรับแนวต้านที่เป็นเหรียญเนี่ยถ้าเกิดโทรไปคุยกับเจ้าหน้าที่การตลาดของ YLG Bullion and Future เนี่ยเขาจะสามารถ convert มาเป็นตัวบาทให้เราได้เลยใช่ไหมครับคุณนิพาไม่ต้องซีเรียสมาก
ค่ะใช่ค่ะก็จะมีการคือจริงๆถ้าเป็นของถ้าคุยกับเจ้าหน้าที่ของฝั่งฟิวเจอร์เองส่วนมากก็จะคุยกันเป็นตัวเลขของราคาที่ที่เป็นที่เป็นบาทให้ให้กับนักลงทุนนะคะแต่ตัว
ครับ อ๋อ ครับผม
spot เองก็อยากจะให้ดูด้วยเพราะว่าคือบางครั้งก็จะมีการคลาดเคลื่อนระหว่างพอ
อืมอืม
spot ลดลงมาแล้วแต่ตัวฟิวเจอร์อาจจะมีพรีเมียมขยับขึ้นมาอีกหน่อยนึงหรืออะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับก็จะมี error ได้นิดหน่อยนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณนิพาครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเวลาบางทีคุยเราเราคุยกันเป็นเหรียญตลอดบางทีอาจจะงงว่าพอเป็น future แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ก็เอาง่ายๆนะครับเขามีเจ้าหน้าที่การตลาดเอาไว้ให้ใช้บริการนะครับโทรไปถามเขาก็ได้ว่าเออถ้าเกิดเป็นแนวรับตรงเหรียญตรงนี้เนี่ย Gold Future มันจะสักกี่บาทบางทีเราจะได้มี guideline ในใจจะได้ตัดสินใจได้เองระดับหนึ่งที่บ้านแล้วก็โทรไปปรึกษาเขาอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเขามีโปรแกรมสำหรับการช่วยคำนวณเอาไว้เยอะทีเดียวก็ลองตรวจสอบไปได้ที่ YLG Bullion and Future นะครับ